ะะมันก็ยังมีส่งขอบด้วยแล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆนะคะพี่อ้วนอายุ6กป่าแล้วเนาะแล้วก็ทํางานน่ตรากลร่มไม่ว่าจะเป็นถ่ายละครถ่ายหนังแล้วก็ชีวิตที่อายุ60กว่าแล้วสายตามันเสื่อมแน่นอนแล้วมันก็เป็นกาแฟที่เราเลือกกินจริงๆ,ๆนะคะเพราะว่ากาแฟเบลโซเนี่ยเป็นกาแฟที่มีสารสกัด29ชนิดนะคะแล้วก็ไม่มีน้ําตาลไม่มีไขมันไม่ดีนะคะคอเลสเตอรอลไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานคนแก่คนที่อยู่หน้าจอคอมนาน คนอายุเยอะนะคะคนที่ใช้สายตามากๆต้องกินเลยนะคะเพราะว่าเบลโซตัวเนี้ยมันจะมีเบตาแคโรทีนนะคะแล้วก็มีเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีสารสก,กรัดอีกมากมายหลายตัวนะคะซึ่งช่วยบำรุงสายตาจริงๆนะคะด้วยวัย60กว่าของพี่อ้วนกินกาแฟเบลโซมา2ปีกว่าๆบอกเลยว่าตาเนี่ยสยแจ๋วเป็นวัยรุ่นเลยอ่านตัวหนังสือเล็กๆก,ก็ได้อ่านหนังสือตัวใหญ่ๆก็ได้มองไกลๆก,ก็เห็นแล้วชีวิตมีความสุขมากจริงๆนะคะ แล้วกาแฟตัวนี้นะคะเป็นอาราบิก้าแท้จากสเปนเลยเพราะฉะนั้นมันจะหอมแล้วมันก็จะอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเท่าที่พวกเราเคยกินมาพี่ยูเนาะอ่ะอร่อยจริงๆแล้วก็รู้ไหมว่าความอร่อยแบบนี้มันทำให้กาแฟเบลโซ่นะครบครองตลาดในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศจริงๆรู้ไหมครับว่าวันนี้นะคะนี่คือส่วนหนึ่งของมหาเศรษฐี ที่เข้ามารอนะคะกี่ร้อยกี่พันกล่องก็กไม่พอออนทางนี้คนละก,กี่กล่องคะจองไว้